สวัสดีค่ะ เฟอร์กนิษฐกานต์เสียงหวานค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงแบบไม่ธรรมดา เรามาดูกันค่ะ หลายคน จะสงสัยว่ายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงคืออะไร ไป search Google นะคะ <laughs> ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงก็คือยาสมุนไพรจีนที่ มีสมุนไพรจีนตัวเจ๋งๆรวมกันประมาณ 30 กว่าชนิดอยู่ใน ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงขวดนี้ มีทั้งขนาดเล็กขนาดกลางและก็ขนาดใหญ่ ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเป็นยาบำรุงร่างกาย ไม่ใช่ยารักษาโรค มีคุณสมบัติ ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงมีส่วนผสมของสมุนไพรกว่า 30 ชนิด ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงนั้น สามารถช่วยปรับสมดุล ให้กับร่างกาย ทั้งระบบประสาท ระบบ ทางเดินหายใจ ระบบทั้ง 9 อย่าง ของร่างกายของเรา ให้อยู่ในภาวะที่สมดุล ก็คือให้หยินและหยาง ในร่างกายของเราเกิดความสมดุล เพราะฉะนั้นไม่ใช่ยารักษาโรคนะคะ แต่ว่าเป็นยาบำรุงร่างกาย วิธีการดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงเขาดื่มกันยังไง วันนี้เฟอร์จะมาสาธิตให้ดู วิธีการรับประทานยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงแบบธรรมดาก็คือ รับประทานกับน้ำอุ่น 1 แก้ว ใช้ยาสมุนไพรจีนโหย่งเหิงผสมกับน้ำอุ่น 1 แก้ว รับประทานจะได้ผลดีมากๆค่ะ เพราะว่าตัวยามีความเข้มข้นสูงสามารถรับประทานได้นาน แนะนำให้รับประทานก่อนนอน และตื่นนอนตอนเช้าขณะที่ท้องว่างนะคะ วันละ 2 ครั้ง เป็นการช่วยบำรุงร่างกาย ในการรับประทานยาครั้งแรก หรือในสัปดาห์แรก ให้รับประทานยาในปริมาณ 5 ซีซี และอาทิตย์ที่ 2 ให้รับประทานยาในปริมาณ 10 ซีซี อาทิตย์ที่ 3 ให้เพิ่มปริมาณยาในการรับประทานคือ 15 ซีซี ตลอดไป เรามาดูกันบางทีคนสงสัยว่าเฮ้ย 5 ซีซี 10 ซีซี 15 ซีซี นี่มันขนาดไหน 5 ซีซี ก็เท่ากับปริมาณยาขนาด 1 ช้อนโต๊ะ
ถ้าเพื่อนๆยังนึกไม่ออกนะคะว่าการรับประทานยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิง 1 ช้อนโต๊ะ 2 ช้อนโต๊ะ 3 ช้อนโต๊ะ หรือว่ากี่ซีซีก็ตามมันรับประทานกันยังไง เรามาดูนะคะ วิธีง่ายๆก็คือในอาทิตย์แรกนะคะ ให้เราเริ่มรับประทานยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิง 1 ช้อนโต๊ะ 1 ช้อนโต๊ะก็คือเท่ากับ 5 ซีซี ในสัปดาห์ที่ 2 ให้เราเพิ่มปริมาณยาเป็น 2 ช้อนโต๊ะหรือ 10 ซีซี และในสัปดาห์ที่ 3 ให้เราเพิ่มปริมาณยาเป็น 3 ช้อนโต๊ะหรือ 15 ซีซี ให้ร่างกายปรับความสมดุล และรับประทาน 15 ซีซี หรือ 3 ช้อนโต๊ะตลอดไป จบไปแล้วนะคะสำหรับการรับประทานยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงแบบธรรมดา ถ้าคน ไม่ถนัด การใช้ช้อนในการรับประทานยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิง เทอาจจะทำให้มือสั่น โอ้ไม่ work ไม่ work ไม่ work นะวันนี้เฟอร์มีวิธี อีกหนึ่งวิธีของเฟอร์เอง ที่ดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงแบบไม่ธรรมดา นี่เลย เข็มฉีดยา syringe สำหรับคนไม่ธรรมดาเรามาลองกันว่า เราจะดื่มยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงยังไง นะบางคนคิดมากไง5 ซีซี 10 ซีซีมันขนาดไหน เอานี่เลย syringe เข็มฉีดยา ดูเข้าไป ดูเข้าไป5 ซีซี ปิดปิดปิด อย่างนี้ไม่หกแน่นอน ตั้งใจ กั้นหายใจให้พร้อม 5 ซีซี ฉีดเลยเข้าปากฟรึบ และอย่าลืม ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงต้องแห่หลังรับประทาน มันถึงจะสุดยอด อีกวิธีหนึ่งที่เฟอร์จะแนะนำนะ ก็คือ เรามาลอง unbox ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงขวดใหญ่กันว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง เรามาดูกัน สุดยอดจริงๆ ไม่ใครไม่ได้กินไม่รู้ ต้องลองต้องลอง แกะออกมา แกะออกมา อย่างแรกเลย ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงขวดใหญ่ จะมีฉลากและวิธีการดื่มอย่างคร่าวๆ และแถมแก้วยาไว้สำหรับตวง ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิง แล้วก็ดื่มเลย แต่ขวดเล็กและขวดกลางจะไม่มีแก้วยาแถมมาให้นะคะ ดูขวดกัน โอ้โห ขวดใหญ่รับประทานคุ้มมากๆ เพราะตัวยามีความเข้มข้นสูง เฟอร์รับประทานที 1 ขวดใหญ่นี่ก็ประมาณ 1 เดือนถึง 2 เดือนเลยทีเดียว สุดยอดมากๆ เราจะมาลองดูอีกวิธีหนึ่ง เปิดในการรับประทานน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงสำหรับคนที่รับประทานบ่อยๆแล้วนะคะ สดเลย สดเลย บอกเลยว่ายาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิง กินเท่าไหร่ก็ไม่ตาย เพราะยังไม่เคยมีใครตายนะคะ ยิ่งดื่มยิ่งมีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง ยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิง เป็นเด็กก็ดื่มได้ วัยรุ่นก็ดื่มได้ วัยทำงานดื่มได้ วัยชรา วัยรุ่นตอนปลายวัยชรา ยิ่งดื่มยิ่งดี สุขภาพแข็งแรง อย่ารอให้แก่ก่อน แล้วค่อยมาดูแลสุขภาพ วันนี้ เราดื่มได้ ดูแลสุขภาพ ตั้งแต่ตอนที่เรายังแข็งแรงอยู่ เพราะเราไม่รู้หรอกว่า ในร่างกายของเรา มีส่วนไหนที่ต้องได้รับการดูแลบ้าง เวลาแก่ไป จะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยห่างไกลโรคภัย ที่สำคัญยังหน้าเด็กอีกด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมในวันนี้นะคะ แล้วเฟอร์จะทำวิดีโอเคล็ดลับดีๆ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีก ฝากยาน้ำสมุนไพรจีนโหย่งเหิงไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ